โอ้โหข้าวขึ้นมาก็ได้
ไม่เอา
ถ่ายต่อเนื่องไปเลย
อ่าโอ้ยน้ำเดือดแล้ว
นี่ นวดมันด้วยความรัก หยิบมันขึ้นมากดจุด นี่นวดมันให้มันเหมือนกับสปาไก่นี่นวดให้มันเข้าไปโอเคตบสองทีแล้วก็วาง นวดไปเรื่อยๆนี่ คลึงปลาหมึกเล่นไปจะรู้สึกมีความสุข แล้วก็ทิ้งมันไว้ก่อนให้มันนอนแช่ ให้สบายใจเชียวส่วนถ้วยนี้เป็น ธรรมดา ธรรมดาก็ ไม่มีพริกป่นไม่มีคามิกาเซ่ แค่นั้นแหละ และอันนี้คือ ไก่สามน่อง ซึ่ง ผ่านการกรีดเรียบร้อยแล้วเพื่อให้มันสุก มากยิ่งขึ้นเพราะว่าช่วงนี้ไข้หวัดนกระบาด เดี๋ยวมันจะลามมาติดไก่ด้วย นี่ ต้มน้ำเตรียมน้ำซุปเดือดแล้ว ปิดก่อนปิดก่อน